ทอล์กอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว
5 โมงเย็นกับอีก 44 นาที เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของเศรษฐกิจกันนิดนึงนะคะคุณผู้ฟังก็มีข้อความของคุณผู้ฟังมาบอกว่า บริษัทหนูกำลังจะปิดสาขาในไทยค่ะ พนักงานทั้งหมดจะถูกจ้างออกพร้อมกัน นะคะ ก็เสียใจกับคุณผู้ฟังนะคะ เชื่อแหละว่าการที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมันก็ ไม่เป็นสิ่งที่ใครต้องการเลย แต่ว่าอย่างน้อยเราพอเรารู้แล้วว่ามกราจะเกิดอะไรขึ้น มันยังมีโอกาสขยับขยายเนาะก็ขอให้ได้เจอ งานและสมัครได้ในสิ่งที่จะตอบโจทย์เรื่องเศรษฐกิจของเรานะคะ ในขณะที่คุณผู้ฟังบางคนก็บอกว่า เราต้องฝึกรักในความรับผิดชอบของตัวเองครับ และจะสนุกกับมัน อันนี้ก็ในส่วนเรื่องของ งานเหมือนกันนะคะ ก็ ขอบคุณทุกๆข้อความที่ส่งมานะคะ ก็นั่งอ่านเนี่ยมันหมายถึงว่าดูในทวีตเนี่ยเขาก็บอกว่า ทาง OECD นะคะเขาคาดการเอาไว้ว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวผลพวงจากเงินเฟ้อ แล้วก็นโยบายการเงินที่เข้มงวด เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะหวังได้คือการลงทุนระยะสั้น ช่วงวันที่ 16 วันที่ 1 แต่ก็เอาแค่พอประมาณ เพราะว่าถ้าเยอะไปมันอาจจะทำให้ตัดค่าอาหารเราไปซะส่วนใหญ่
ต้องถูกต้อง
เอาแค่พอนิดเดียวพอ แต่ถ้าคุณถูกขึ้นมาในระดับที่คุณได้ 115 ล้านอย่าว่า 115 ล้านเลย 6 ล้านก็ญาติเยอะแล้ว
ใช่ครับ
ปรากฏว่ามันไม่ต่างกันหรอกค่ะคุณผู้ฟังนี่ล่าสุดเราเห็นน้องออฟเขาทวีตไว้นะ
ครับ
ชายชาวอินเดียถูกรางวัลที่ 1สลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นเงิน 115 ล้านบาท หลังถูกรางวัลได้ 1 สัปดาห์เขาโพสต์คลิประบุว่า ขอให้คนแปลกหน้าหยุดเดินทางมารบกวนเขาและครอบครัวที่บ้าน ถ้าเลือกได้ขอให้ตัวเองไม่ถูกรางวัลที่ 1 แต่ขอเป็นรางวัลที่ 3 แทน คิดจะหนีแล้วจะย้ายบ้านหนีแล้ว เห็นไหม คนเราอะเราก็จะมีญาติมีคนรู้จักนะคะ เงินน่ะมันก็มีเวลาเราไม่มีไม่เห็นมีใครรู้จักเลย แล้วเรามีเราก็อยากใช้เราใช้ด้วยตัวเองได้ ไม่ต้องอ้างว่าทำบุญ อยากทำเดี๋ยวทำเอง
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไว้ตรงนี้ดูแลตัวเองกลับบ้านดีๆนะคะคุณผู้ฟัง หลับให้สบายแล้วพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีค่ะ